เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้นิสสันซันนี่ครับซันนี่ซาลูน เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลยเอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ในราคาเบาๆครับ 38,000 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ ผมใช้ได้เลยนะครับเครื่องดีเกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วนๆครับสดๆไม่แก๊ส สีมีตำหนิบ้างครับตามรูปนี่นะครับทำไมซีเรียสก็เอาไปขับใช้งานคุ้มๆเจ้าของถ่ายให้ดูชัดๆครับประกอบการตัดสินใจ เล่มชุดโอนครบนะครับภาษี 68 เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยสบายใจหายห่วง บอดี้เดิมบางครับไม่มีชนหนักมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยบางจุด หลังคาลำนี้เลยเรียบๆไม่ผุ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบแอร์เย็น ช่วงล่างดีครับไม่มีดังศูนย์ตรงนิ่งเงียบ เกียร์ออโต้จกไฟฟ้าเบาะหนังภายในยังสวยโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับพิกัดดูรถอยู่โคราช ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าบางๆ สนใจติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ